โก้เมืองเพชรวนาสุวรรณฟาร์มครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
เจ้าของค่าตัวสิบแปด ล้านบาท
ชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นะครับเป็นตัวแทนของพ่อเลี้ยงเจครับ ที่เห็นซ้ายและขวานี่ก็คือพ่อพันธุ์ของวนาสุวรรณฟาร์มนะฮะพระเอกของเราในงานนี้ฝั่งควายเผือกนะฮะที่เป็น เผือกยักษ์นะฮะนี่ก็คือเผือกยักษ์ตัวหนึ่งของ ประเทศไทยก็คือเจ้าโก้เมืองเพชรนะฮะผมก็จะ present ถึงประวัติด้านพ่อด้านแม่เขาคือพ่อเขาคือเจ้าพันล้านนะฮะเจ้าพันล้านก็อยู่ที่มาชาฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีนะครับส่วนแม่เขาก็คือแม่ดอนนะฮะแม่ดอนนี่คือเป็นเหล่าเก่าของพี่บาทนะฮะหนอง ขายอย่างที่ ที่อุทัยนะฮะแล้วก็ไปอยู่กับ เจ๊กุ้งนะฮะเจ๊กุ้งลาดยาวแล้วก็ผมเป็นผู้ซื้อจาก เจ๊กุ้งในราคาที่ตอนนั้นผมก็ไม่กล้าจะพูดกับใครนะครับว่าซื้อแม่ดอนมาราคาเท่าไหร่นะผมซื้อแม่ดอนแม่ของเจ้าโก้เมืองเพชรเนี่ยราคาสองล้านนะฮะ เป็นคนที่ทำให้เกิดควายแพงนะเวลานั้นแต่ผมไม่กล้าพูดว่าผมซื้อแต่ข่าวมันก็กระจายไปทั่วนี่คือแม่ดอนซึ่งเป็นแม่ของเจ้าโก้เมืองเพชรนะหลังจากนั้นเจ้าโก้เมืองเพชรก็ถูกย้ายไป สู่กับน้องก้าวเพชรบุรีนะฮะก็เลยกลับกลายเป็นว่าชื่อเจ้าโก้เมืองเพชรแล้วจากเมืองเพชรบุรีก็ย้ายมาสู่พระนครก็มาอยู่วนาสุวรรณฟาร์มอยู่กับเสี่ยเจนะฮะตอนนี้น้ำเชื้อของ เจ้าโก้เมืองเพชรนะฮะอยู่ในราคาที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะหนึ่งชุดก็สิบสองหลอดนะครับแล้วก็ยังรับทับผสมจริงฮะรับทับผสมจริงก็ ราคา สามหมื่น บาทนะฮะแล้วก็รับประกันให้ถึงสามครั้งแต่ก็ให้พี่น้องเกษตรกรติดต่อไปสู่วนาสุวรรณฟาร์มก่อนว่ามีช่วงจังหวัดจังหวัดไหนนะฮะแล้วก็ ใครที่อยู่เจ้าโก้นี่จะประจำอยู่ที่ วนาสุวรรณฟาร์มสาขาปทุมธานีนะฮะโซน นครนายกปทุมธานีอยุธยาโซนนู้นจะยกไปทับก็จะเจอเจ้าโก้เมืองเพชรแต่ถ้าเชียงรายก็เจอเจ้าช้างภูแลนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขอฝากไปถึง กิจการที่ต่อยอดจากการเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงควายไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงเพื่อ ขายลูกหรือขายเนื้ออย่างเดียวนะนี่คือกิจการที่ต่อยอดมาได้คือปังนมควายนะครับปังนมควายก็เป็นกิจการที่เราสามารถต่อยอดจากการที่เราเลี้ยงควายมา สร้างคาเฟ่เล็กๆนะฮะทำคาเฟ่เล็กๆขายนมควายขายขนมปังปิ้งก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่สามารถทำรายได้ให้กับการเลี้ยงควายนะครับนี่ก็คือกิจการปังนมควายก็จะมีสาขาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะฮะแล้วก็อนาคตก็จะขยับขยายไปทั่วประเทศเท่าที่คุยกับ เสี่ยเจนะฮะแล้วก็อนาคตก็คงจะไปอยู่ที่วนาสุวรรณฟาร์มก็จะเป็นคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่นะฮะก็ อีกอย่างหนึ่งที่ขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า วันที่ สิบห้า ยี่สิบหก มกรานะครับ พ่อเลี้ยงเจและเสรุตนะฮะก็จะเป็นแกนนำในการจัดงานประกวดควายงามเชียงรายครั้งที่สองนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ผู้เลี้ยงควายทั่วประเทศนะครับแล้วก็ พี่น้องทางภาคเหนือต่างๆงานใหญ่ไม่แพ้งานไหนหนึ่งในสามจังหวัดของภาคเหนือมีแพร่เชียงใหม่เชียงรายที่เราต้องไปนะครับก็ฝากงานประกวดควายงามเชียงราย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกรานะครับแล้วก็ ที่จะจะจัดที่เชียงรายนะครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับหรือว่าเกษตรกรผู้สนใจทุกท่านนะครับก็เราจะ present ตัวผาก่อนเลยก็คือเจ้าช้างภูแลนะครับเจ้าช้างภูแลก็เป็นลูกของช้างอุดรของผู้กองเป็กนะฮะเป็นพันธุกรรมที่ ส่งต่อจากช้างอุดรมาสู่ช้างภูแลนะฮะแล้ววันนี้ช้างภูแลก็ ทำ ผลงานให้กับวนาสุวรรณฟาร์มคือคว้าอันดับหนึ่งของเพศผู้นะฮะฟันหนึ่งของแชมป์ภาคเหนือไปนะครับเจ้าช้างภูแลนะก็ตอนนี้ประจำอยู่ที่วนาสุวรรณฟาร์มเชียงรายนะสาขาเชียงรายนะครับก็รับทับผสมจริงอยู่ในราคาที่ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็น้ำเชื้ออยู่ในราคาที่หลอดละห้าร้อยบาทนะฮะก็เกษตรกรภาคเหนือโซนภาคเหนือก็สามารถแตะต้องได้พันธุกรรมดีๆจากช้างภูแลของวนาสุวรรณฟาร์มก็ ฝากควายดำนะฮะคือเจ้าโก้สยามนะเจ้าโก้สยามก็เป็นผลงานของ เจ้าโก้เมืองเพชรนะฮะเจ้าโก้เมืองเพชรเจ้าโก้สยามตอนนี้ก็ทำผลงานการเดินสนามอยู่นะฮะก็ยัง เดินเดินสนามประกวดแทนตัวพ่อนะครับ แล้วก็ประจำอยู่ที่เชียงรายซึ่งอนาคตเจ้าโก้สยามก็จะเป็นพ่อพันธุ์ที่ขึ้นสู่ประจำฟาร์มวนาสุวรรณฟาร์มที่จังหวัดเชียงรายนะฮะแต่ตอนนี้ก็จะเดินสนามอยู่นะฮะ ผมก็ขอฝากวนาสุวรรณฟาร์มไว้เพียงเท่านี้ก็ติดต่อ ทักทายทาง เฟซบุ๊ก วนาสุวรรณฟาร์มหรือทางเพจได้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับผม